สวัสดีค่ะ วันนี้ AJ Boon Family จะชวนเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ มาทำกินง่ายๆนะคะ วันนี้เราจะทำไข่พะโล้หมูสามชั้นนะคะ มีส่วนประกอบมีเครื่องปรุงอะไรมั่งเรามาดูกันเลยนะคะ ค่ะ ก็จะมีหมูสามชั้นนะคะ ไข่ไก่นะคะ 6-7 ฟองแล้วแต่เรานะคะ ข่าค่ะ รากผักชี กระเทียม พริกไทย เกลือนะคะ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทรายแดงนะคะ แล้วก็ผงพะโล้ของเรานะคะ ค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรสนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไข่ของเราไปต้มนะคะ เรามาติดเตานะคะ เรามาต้มไข่กันเลยค่ะ เราจะใส่เกลือลงไปนะคะ สัก2ช้อนชานะคะ จะนำไข่ของเรา ลงไปต้มเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไข่ของเราเอาไว้นะคะ สักเดี๋ยวให้ไข่ของเราสุกก่อนนะคะ เราจะนำพริกไทยของเราลงมาตำก่อนนะคะ ตำพริกไทยก่อน ให้มันแหลกก่อนนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะนำกระเทียมของเรานะคะ ลงไปนะคะ แล้วก็รากผักชีนะคะ เป็น3เกลอนะคะ เราจะ นำ3เกลอของเรามาโขลกตำนะคะ แหลกเลยนะคะ ค่ะ เราจะ ตำให้ละเอียดเลยนะคะ เพราะว่าเวลาเราเอาไปผัดกับหมูนะคะ มันจะได้ซึมเข้าเนื้อหมูนะคะ แล้วก็มันจะไม่ลอยขึ้นมาตามน้ำพะโล้ของเรานะคะ ค่ะ ตอนนี้แหลกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเอาหมูของเรามาหั่นนะคะ ค่ะ เราจะมาหั่นหมูของเรานะคะ แล้วเราทำนะคะ เราแล้วแต่เรานะคะ เราหั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะคะ ก็ขนาดพอดีนะคะ แค่นี้ก็ได้นะคะ เราหั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรารอให้ไข่สุก เดี๋ยวเราก็จะ เอานำไข่ขึ้นมาแกะแล้วเราก็จะทำพะโล้เลยนะคะ ค่ะ ไข่ของเราได้สุกแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไข่ของเราขึ้นนะคะ เราจะปิดแก๊สแล้วก็จะนำไข่ของเราไปปอกเปลือก แล้วเราก็จะมาทำพะโล้กันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำพะโล้กันเลยค่ะ ปิดไฟก่อนนะคะ เราจะใส่น้ำมันสักเล็กน้อยนะคะ เราจะนำสามเกลอของเราลงไปผัดนะคะ การทำไข่พะโล้มันง่ายนะคะ แต่ว่าสูตรของใครของมันนะคะ บางทีก็ทำไม่เหมือนกันนะคะ ก็จะทำแตกต่างกัน ตัวนี้เราก็จะผัดนะคะ เดี๋ยว เราจะผัดให้ หอม หอมเลยนะคะ แล้วเราก็จะนำหมูของเราลงมาผัดตามค่ะ ค่ะ สามเกลอของเราเริ่มจะมีกลิ่นแล้วนะคะ กลิ่นหอมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะผัด สักเล็กน้อยนะคะ ให้เขา หอมกว่านี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำหมูของเราลงมาผัดด้วยกันเลยนะคะ ค่ะ หมูของเราสุกแล้วนะคะ หมูของเราเริ่มสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะ เหยาะน้ำลงไปสักเล็กน้อยนะคะ เราจะนำน้ำตาลของเราลงไปเลยค่ะ เครื่องปรุงของเราค่ะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวหมูกับน้ำตาลให้เข้ากันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะ ซีอิ๊วนะคะ ซีอิ๊วดำของเรานะคะ ลงไปนะคะ แล้วเราก็จะผัดซีอิ๊วดำให้เข้ากับหมูของเรา เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำเครื่องปรุงต่างๆของเรามาลงเลยนะคะ ค่ะ ก็จะมีน้ำตาลทรายแดงนะคะ ผงปรุงรสค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ ค่ะ เราจะใส่เกลือลงไปนะคะ มีกลิ่นหอมของ สามเกลอของเราโชยขึ้นมาแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำผงพะโล้ของเรานะคะ ลงไปเลยนะคะ เราจะใส่ผงพะโล้ของเราลงไปเลยค่ะ แล้วก็เครื่องเทศของเรานะคะ ก็ข่านะคะ ไข่ที่เราปอกเปลือกไว้นะคะ เราจะนำลงไปเลยนะคะ แต่ถ้าสีเรายังไม่ชอบสีตรงตัวนี้นะคะ เราชอบสีสันที่ เข้มกว่านี้เราก็จะเติม ซีอิ๊วดำของเราลงไปอีกได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะตุ๋นหมูของเรานะคะ ต้มหมูของเรา ต้มพะโล้ของเราไว้สัก30 นาทีนะคะ หรือว่าครึ่งชั่วโมงนะคะ รสชาตินี่คือตามใจเราชอบเลยนะคะ เราจะเพิ่มน้ำตาลอีกก็ได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะ ต้มพะโล้ของเราไว้สัก 30 นาทีนะคะ ค่ะ พะโล้ของเราได้เสร็จลงแล้วนะคะ เราทิ้งไว้ 30-40 นาทีนะคะ แต่ถ้าเราชอบเปื่อยๆนะคะ ให้เราทิ้งไว้ถึง 1 ชั่วโมงเลยนะคะ แต่ตอนนี้หมูพะโล้ของเราได้แล้วนะคะ เราจะจัดเสิร์ฟเลยนะคะ ค่ะ สีสวยค่ะ แล้วก็รสชาติได้แล้วนะคะ เราชิมแล้วนะคะ เราชิมตามใจชอบของเรานะคะ ว่าเราชอบหวานแค่ไหนนะคะ อันนี้ก็คือหวานกลางๆนะคะ อร่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดเสิร์ฟกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชิมพร้อมๆกันนะคะ ค่ะ ไข่พะโล้หมูสามชั้นของเราได้จบลงแล้วนะคะ ค่ะ สามเกลอนะคะ เราผัดนะคะ ผัดได้ให้มันหอมได้ที่เลยนะคะ แล้วเราก็เอาหมูสามชั้นของเราลงไปผัดนะคะ ผัดตามลงไปเลยนะคะ มันจะทำให้หมูของเรานะคะ หอมยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าจะทำให้พะโล้ของเรานะคะ หอมมากๆเลยนะคะ กลมกล่อมยิ่งขึ้นนะคะ หอมไปถึง3บ้าน8บ้านเลยนะคะ อร่อยยิ่งขึ้นนะคะ กลมกล่อมยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะ แล้วก็ตัวของ น้ำพะโล้นะคะ เราชอบหวานไหม ถ้าเราชอบหวานมาก เราเพิ่มน้ำตาลขึ้นไปอีกนะคะ แต่ถ้าเราชอบหวานกลางๆ ก็แบบนี้เลยนะคะ ตัว น้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทรายแดงนะคะ มันจะทำให้ตัวน้ำของพะโล้ของเรากลมกล่อมนะคะ มันจะไม่หวานแหลมหรือหวานมากจนเกินไปนะคะ มันจะอยู่ระดับกลางๆนะคะ ค่ะ ยังไงก็ลองไปทำทานดูนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าพะโล้ของเรา พะโล้หมูสามชั้นของเราจะอร่อยแค่ไหนนะคะ ค่ะ ชิมนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เอ๊ะที่ไหนค่ะ ตัวหมูนะคะนุ่มนะคะ แต่ถ้าเราชอบหมูนุ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ให้เราเคี่ยวทิ้งไว้1ชั่วโมงเลยนะคะ แต่ตอนวันนี้เราเคี่ยวทิ้งไว้ 40 นาทีนะคะ จะนุ่มนะคะ นุ่ม แต่ว่าไม่ถึงกับเปื่อยยุ่ยนะคะ ก็อร่อยนะคะ ใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมไข่นะคะ ว่าจะอร่อยแค่ไหนนะคะ มาชิมไข่ด้วย อร่อยนะคะ ใช้ได้ค่ะ อร่อยค่ะ นุ่มค่ะ หมูก็นุ่มนะคะ ไข่ก็ อร่อย คู่กันกับไอตัวน้ำของพะโล้นะคะ ถ้ามีข้าวสวยร้อนๆก็เยี่ยมมากๆเลยค่ะ อร่อยค่ะ ใช้ได้นะคะ very nice ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ จะจบคลิปแล้ว แต่ว่า วันนี้เราไม่ได้พูด เกี่ยวกับคำคมหรืออะไรนะคะ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับ วิธีปราบ ปลวกนะคะ ถ้าบ้านใครมีปลวกเยอะๆนะคะ แล้วไม่รู้จะกำจัดยังไงนะคะ นี่คือทดลองใช้มาแล้วนะคะ คือได้ผลนะคะ เยี่ยมเลยนะคะ ค่ะ มันจะมี ส่วนผสมส่วนประกอบอะไรบ้างเรามาดูนั่นนะคะ คือของที่ใช้อยู่ในครัวของเรานี่แหละค่ะ เราหยิบของที่อยู่ในครัวในบ้านของเรานี่แหละค่ะ นำมาใช้เลยนะคะ ก็จะมีนะคะ น้ำส้มสายชูนะคะ น้ำเปล่านะคะ แล้วก็ ซันไลต์นะคะ น้ำของเราก็อาจจะเป็น1ขวดนะคะ ถ้าน้ำเรา1ขวด เราก็จะเติมน้ำส้มสายชูเรา เติมลงไปสัก4ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำส้มสายชูเติมลงไปสัก4ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เติมอันนี้ลงไป3ช้อนโต๊ะเลยนะคะ กับน้ำ1ขวดก็600มิลลิลิตรนะคะ ค่ะ แล้วเรานำไปฉีดตรงที่ปลวกอยู่นะคะ เราขุดเจาะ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 แล้วก็เอาตัวนี้ฉีดพ่นลงไปเลยนะคะ รับรองนะคะ ปลวกตายจริงๆค่ะ ตายค่ะ ตายเรียบเลยค่ะ ทำมาแล้วนะคะ ใช้ได้ผลนะคะ ค่ะ โอเคนะคะ ค่ะ ถ้า คลิปของ AJ Boon Family ได้จบแล้วนะคะ ไข่พะโล้หมูสามชั้นของเรานะคะ ค่ะ อาจจะซีเรียสนิดนึงเพราะว่า เกี่ยวกับไอตัวกำจัดปลวกนะคะ ก็เอาเราหาวัตถุดิบภายในห้องครัวของเราเลยนะคะ ไปทำนะคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปของ AJ Boon Family ก็ฝากหน่อยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อๆไปของ AJ Boon Family นะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจหรือว่า มีประโยชน์ต่อ ทุกท่านนะคะก็ฝากกด Subscribe ให้หน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ AJ Boon Family ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ค่ะ Thank you for watching my video and click like. If you like and happy, please subscribe. Thank you. See you for next video. Bye.